เมื่อไหร่พี่เอกจะมาสักทีหนึ่งเนี่ยยืนรอตั้งนานและนัดไว้ตั้งแต่บ่าย 3 โมงตอนนี้6 โมงเย็นแล้วยังไม่มาเลยทำไงดีเนี่ย
มอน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 
เสียงเหมือนใครขับรถผ่านไปผ่านมา
มอนมอนพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ยพี่ฝน
ยืนรออยู่ตรงเนี้ยนะคะไปไหนอีกแล้ว
ก็ไหนบอกนัดลานกว้างอยู่ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนลานกว้างก็อยู่ตรงนี้ไง
อ้าวแล้วตรงนั้นไม่ใช่ลานกว้างเหรอ
นี่ไงลานกว้างอยู่ตรงนี้ต่างหาก
อ๋ออยู่นี่เองเบรกไม่ทัน
ไปไหนมาเนี่ยเห็นขับรถผ่านไปผ่านมาตั้งนานแล้ว
ก็ขับหาพี่ฝนไง
ก็พี่ฝนยืนรออยู่ตรงนี้ไง
ก็พี่ฝนนัดที่ลานกว้าง
ก็นี่ไงลานกว้าง
คือในเมืองนี้มันมีประมาณ20ลานกว้างอ่ะ
เฮ้ยแล้วไปลานกว้างตรงไหนมาแล้ว
ก็เลยไล่หาตั้งแต่ลานกว้างที่หนึ่งตรงท่าเรือนู่นน่ะ
งั้นเอาอย่างนี้รับอันนี้ไปก่อนก็แล้วกัน
นะรับอะไร
อันนี้ไงจราจร
เขาเรียกว่ากรวยส้มจราจร
นั่นแหละนั่นแหละเราจะต้องมาวางไว้เพื่อที่จะให้เป็นสิ่งกีดขวาง
เข้าใจอยู่นะแต่ว่าพี่ฝนวางเยอะเกินไปเปล่า
วางไม่เยอะหรอกเพราะว่าวันนี้นะพี่ฝนจะต้องไปขับรถยกของถ้าขับไม่ผ่านพี่ฝนจะทำงานไม่ได้แล้วทุกคน
วันนี้ต้องสอบใบขับขี่ด้วย
ใช่แล้วต้องสอบใบขับขี่ขับรถยกของอันนี้นะ
ลองดูดิ
ลองดูนะ
เอาเลย
วางเรียบร้อยแล้วหรือยัง
พอยังเนี่ย
น่าจะพอแล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะขับแล้วล่ะนะ
มาเลยมาเลย
เลสโกก็คราวนี้จะต้องขับรถส่งของผ่านแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โหโอ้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 ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ฝนจะขับอย่างนั้นไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยนะเมื่อกี้นี้นะ
ก็รถส่งของมันไม่ใช่รถอย่างนั้นขับยี่น่ากลัว
รถส่งของที่ไหนอันนี้มันรถยกของต่างหาก
ก็ยกของไปส่งอีกที่หนึ่งไง
พี่ฝนครับจอร์จคิดว่าถ้าขับแบบนี้สอบใบขับขี่ไม่ผ่านแน่นอนเลยล่ะครับ
ฉันว่าไม่ต้องถึงกระสอบใบขับขี่หรอกแค่ขับอยู่ตรงนี้เราก็แย่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็สงสัยเราคงจะต้องไปฝึกซ้อมสักหน่อยแล้วล่ะมั้ง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะพาไปที่นี่เองพี่ฝน
ที่นี่นะที่ไหนที่ไหนคือที่นี่
สนามฝึกซ้อม
สนามฝึกซ้อมงั้นเหรอ
นี่ไงอยู่แค่นอกเมืองนี่เอง
นอกเมืองเลยเหรอ
โอ้โหเย็นพอดีเลย
<laughs> ก็บอกแล้วให้มาตั้งแต่บ่าย 3นี่6 โมงเย็นแล้ว
ถึงแล้วสนามฝึกซ้อม
ถึงแล้วเหรอ
ใช่แล้วที่นี่ไม่มีเย็นแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะสนามฝึกซ้อมรถยกของมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
มีแบบนี้เพราะว่าต้องการฝึกความมั่นคงของการขับรถ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนั่นใครลอยมา
ไหนใครลอยมา
นั่นไงหมวกแดงๆนั่นเพื่อนเราเหรอ
อ๋อเพื่อนเขาไม่ผ่านเขาก็จะวาร์ปกลับมาที่เดิม
วาบกลับมาที่เดิมแล้วนี่ตุ่มอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นตุ่มสำหรับเลื่อนของ
เลื่อนอันเนี้ยเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะที่ยกของเลื่อนขึ้นเลื่อนลงใช่ป่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะขับให้ดูก่อนเป็นตัวอย่าง
ขับให้ดูเป็นตัวอย่าง ไหนอ่ะ
นี่ไงข้างหน้านี่ไง
โอ้โหขับเก่งใช่ไหมล่ะ
ขับมาตรงๆดิ
เดี๋ยวได้ตรง เอา ทำไมมันหล่นน่ะ
ก็บอกว่าขับมาตรงๆพี่ฝนต้องมองถนนข้างล่างนะ
พี่ฝนก็มองถนนข้างล่างแล้ว แล้วทำไมหน้าพี่ฝนหายไป
หน้าพี่ฝนจะหายไปตอนที่พี่ฝนกลับมาครั้งต่อไปอ่ะ
โอ้ต้องวาร์ปกลับมางั้นเหรอ
ใช่แล้วระวัง
ผ่านแล้ว
นี่เป็นไงจุดบูให้ด้วยเห็นเปล่า
ว่าสุดยอดเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะเนี่ย
มานี่ต่อไปโชว์สเต็ปโชว์สเต็ป
โอ้โหนี่ถึงขนาดขับรถถอยหลังให้ดูเลยงั้นเหรอ
นี่จะถอยหลังโชว์แล้วพี่เอก
เดี๋ยวโอ้โหนี่ไงพี่ฝนก็ผ่านแล้วเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะถอยหลังโชว์ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ
ได้เลยขับดีๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น
ไหนบอกจะโชว์สเต็ปไง
เอาไปก่อนเลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ฝนขับไปก่อนไม่รอแล้วนะ
ฉันก็บอกแล้วว่าให้ขับไปดีๆ
นี่ไงพี่เอกกำลังวาร์ปกลับมาแล้วโอ้โหตรงนี้โค้งหักศอกเหรอ
พี่ฝนจะต้องหักทีละนิดแล้วก็ไปแล้วก็หักแล้วก็ไปแล้วก็หักกลับอีก
เดี๋ยวพูดอะไรงงเดี๋ยวก่อนนะโอ้นี่ไง โอ้โห เราจะต้องขับรถค่อยๆกระเถิบไปทีละนิดทุกคน
ใช่ต้องเดินหน้าถอยหลังให้เป็นด้วยนะทุกคนนะ
ไม่ใช่ง่ายนะขอบอก
อ๋อดีใจด้วยผ่านแล้วผ่านแล้ว
เน่ ผ่านแล้ว
เดี๋ยวเพกไปหานะ
พี่เอกตามมาเลยนะ ตรงนี้เหมือนกับว่ามันจะมีอะไรบางอย่างเป็นสีแดงๆด้วยล่ะ
อ๋อลืมบอกไปอย่าไปชนนะ
ทำไมเหรอ
ถ้าชนปุ๊บจะกระเด้งปั๊บ
กระเด้งเหรอ
ใช่แล้ว
นี่พี่ฝนไม่ชนเห็นหรือเปล่า
มาได้ยังเนี่ย
เอาแล้วนี่วาร์ปมาตอนไหนอ่ะ
เก่งเก่ง
เดี๋ยว วาร์ปมาเฉยเลย
ก็ขับพอมันซ้อนกันมันจะเป็นจางๆอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เส้นทางโอ้โหเดี๋ยวไปไม่ได้อ่ะ
เอ้ยไปได้พี่ฝนใจเย็น
นี่ไง โอ้โหหมุนติ้วติ้วติ้วเลยอ่ะ
พี่ฝนต้องกด restart ใหม่แล้ว
กด restart เหรอ
ใช่ตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าเส้นทางตรงนี้เราจะต้องยกที่ยกก่อน
ไม่ยกก็ได้นะขับได้นะ
ขับไม่ได้ <laughs>
เอาขับไม่ได้ก็ยกขึ้นเลย
ขับไม่ได้อยากจะบอกว่าตรงนี้วนมาหลายรอบแล้วเกิน
เดี๋ยวระวัง
เอ๊ะ เนี่ยใจเย็นหักล้อก่อนหักล้อ
พี่ฝนจะถอยเร็วดิอย่าใจร้อน
ไม่ได้ใจร้อนนี่มันต้องไปวึบเดียวเลย
วึบเดียวนี่ไงจะหล่นอยู่นี่
ไม่หล่นหรอกนะ
อีกนิดเดียวถ้ากระแทกนี่ก็กระเด็นเลยนะ
ไม่หล่นใจเย็นนี่เห็นไหมกำลังวัดล้ออยู่
โอ้โห
เห็นไหมผ่านแล้ว
เหลือแค่มิลลิเมตรเดียว
มาเลยพี่ฝนผ่าน
ฮะ
อยากจะบอกว่าตอนนี้เราถึงเลเวล <laughs> ด่านที่6แล้ว
แล้วทำไมมันหงายขึ้นมางั้น
ไปโดนขอบเมื่อกี้นี้กระเด้งเลยนะเนี่ย
<laughs> เอารีใหม่รีใหม่
ต้อง reset ใหม่ทุกคนฮึบ
ใช่
ฮึบฉึบมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะต้องยกอันนี้ก่อนถึงจะผ่านด่านได้อยากจะบอกว่าเส้นทางข้างหน้าเป็นสีสายรุ้ง เราจะไปถึงไหมอ่ะ
พี่เอกว่าเอาสีแดงนี่ผ่านก่อนเถอะ
โอ้โหเส้นทางตรงนี้ยากเหมือนกันต้องค่อยๆไป
เนี่ยเพื่อนถอดใจออกไป5 คนแล้วนะ
จริงเหรอ
จริง
เมื่อกี้เข้ามาเล่นกันเยอะเหมือนกันนะตอนนี้ไปไหนกันหมดแล้ว
อยู่กัน8 คนตอนนี้เหลือ3เนี่ย
เหลือ3แล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหสงสัยด่านนี้น่าจะยากเพราะฉะนั้นเราจะต้องใจเย็นๆนี่ไงกำลังไปกั้นหายใจอยู่อย่าเพิ่งพูด
พี่ฝนระวัง จะกั้นหายใจทำไมอ่ะ
กั้นหายใจอยู่ถ้าเราพูดออกไปเราจะไปไม่ได้ไง
หมายความว่า
ไม่มีสมาธิ
เอาไปไปไปขับไปขับไป
เพราะว่าเราก็พูดมากซะด้วยสิ
เอานั่นลงก่อนดีที่ยกลงก่อน
เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวอุ้ยยังไปได้อยู่ไปได้
บอกว่าเอาที่ยกลงก่อนมันก็ดีดกระเด็นออกมาหรอก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอาไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วตอนนี้ต้องมาอย่างนี้แล้ว
ฮะ
มาได้ด้วยแฮะ
ก็ไปได้นะ
ใจเย็นก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เลี้ยวดิเลี้ยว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 
เดี๋ยวนี่มาได้แล้ว
ระวังอ้อ
ผ่านไหมผ่านไหม
น่ากลัวจังพี่ฝนเนี่ย
ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านเลย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไปเลย
ผ่านเย่เย่
นี่มานี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่สเต็ปเทพ
อยากจะบอกว่าตรงนี้เราจะต้องยกอันนี้ลงก่อน
พี่ฝนจะต้องยกให้ระดับมันเท่ากันถึงจะไปได้
ใช่แล้วเพราะว่ามันมีช่องว่างๆตรงกลางนี้อยู่เห็นเปล่า
เอาไปก่อนเลยก็ได้นะพี่เอกไม่รีบ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอปรับก่อนปรับระดับต้องเล็งก่อนทุกคน
นี่ ดูล้อพี่เอกยึกยักยึกยัก
เดี๋ยว กระเด้งได้ด้วยเดี๋ยวนะต้องปรับระดับนี้ให้มันพอดีกับ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะช่องว่าง
มันมีล็อกอยู่พี่ฝนต้องทำให้มันพอดีลงมาอีก
นี่ไงกำลังปรับเอาล่ะตอนนี้น่าจะไปพ้นแล้วเหรอมั้ง
เดี๋ยวก่อนอ๋อเดี๋ยวเฮ้ยมันต้องลงอีกหน่อย
ตามมานะตามมา
เดี๋ยวตามไปแป๊บเดียวนะสบายสบายแค่นี้
สบายสบายแน่นะ
สบายสบาย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาแล้วเดี๋ยว หักโค้งไม่ได้ทำไงอ่ะ
ก็ไปทางนู้นเลยดิ
ไปทางไหนอ่ะ
นั่นแหละตรงไปข้างหน้าเลย
โอ้ โหสั่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรถสั่นเลยเนี่ย
เนี่ยเหลือกันอยู่3 คนกับเพื่อนเนี่ย
มาแล้วโอ้สุดยอดเลยเมื่อกี้เพื่อนก็แต่งตัวมาเต็มยศเลย
ผ่านแล้วใช่เปล่า
ผ่านแล้วเนี่ยมาด่านถัดไปแล้ว
ด่านถัดไปแล้วเหรอ
มายังอ่ะมาไหนแล้วนี่
อ๋อเนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้ยังผ่านไปได้อยู่แฮะ
อ๋อถ้ามันยังไม่พังอะผ่านได้พี่ฝน
เดี๋ยวต้องยกลงก่อนตรงนี้ดูท่าทางน่าจะยาก
พี่ฝนต้องลงลงขึ้นขึ้นเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยเหรอ
ต้องยกขึ้นด้วยต้องยกขึ้นด้วย
อ๋อต้องยกผ่านช่องว่างอันเนี้ยเหรอ
ค่อยๆยกทีละหน่อยแล้วก็หมุนทีละนิด
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงมันไปไม่ได้นะ
ไปได้พี่เอกไม่ได้บังอะไรสักหน่อย
รู้แล้วว่าไม่ได้บังแต่ว่ามันขอบมันติดขวาไง
ตามพี่เอกมาเร็วเข้า
เดี๋ยวกำลังตามไป โอ้โหหล่นอีกแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน กระเด้งไปไหนแล้วนี่
ไม่รู้เหมือนกัน save ให้เฉยเลย
เดี๋ยว แล้วไปถึงตรงนั้นได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ไงก็ปิวมาเนี่ย
เอาแล้วจะขึ้นยังไง reset ผ่านไหมอ่ะ
เดี๋ยวลอง reset ดูแล้วกันนะ
reset จะกลับมาที่เดิมเปล่า
รอแป๊บหนึ่ง
กลับมาไหมกลับมาไหม
พี่ฝนก็ขับไปก่อน
กลับมาไหมนั่นน่ะ
เดี๋ยวดิ
กลับมาเปล่า
ถ้ากลับเดี๋ยวมันก็โผล่เอง
เฮ้ยผ่านแล้วจริงอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหพี่เอกผ่านไปได้เฉยเลยเมื่อกี้กระเด้งไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ
อ๋อโอ้โหลัคกี้
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะ เดี๋ยว โอ้นี่ไงที่พี่เอกบอกเมื่อกี้นี้เราจะต้องยกของขึ้นลงอ่ะ
ต้องลงลงลงขึ้นขึ้นแล้วก็ถอยหน้าเดินหลังอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่ยก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่กำลังเล็งอยู่ ไม่ใช่ง่ายทุกคนอยากจะบอกว่าด่านนี้ยากเหมือนกัน
พี่ฝนลองกระโดดนะเหมือนพี่เอกดูมั้งนี่
จะกระโดดยังไงล่ะปุ๊กปิ๊กมันกระโดดไม่ได้
พี่เอกกระแทกไปโดนทางขวาแล้วมันก็เหวี่ยงพี่เอกข้ามมาฝั่งนี้
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งขอกระเถิบเข้าไปก่อนก็แล้วกัน
พี่ฝนหายใจก่อนเปล่า
หายใจอยู่
หายใจ
<laughs> หายใจอยู่ตอนเนี้ยนี่ต้องเล็งต้องเล็งโอ้โหมีสั่นด้วย
เฮ้ยตรงเลยตรงเลย
เนี่ยอันนี้เขาสั่นได้นะก็ตรงที่สิ่งกีดขวางใช่เปล่า
มีสันไอ้ที่ไหนอ่ะ
<laughs> จะพูดอะไรพูดไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย
ตรงมาเลยตรงมาเลย
แป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยผ่านแล้วพี่ฝนผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านไหมผ่านไหม
เลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อย
ขวาขวาตรงเนี้ยเหรอ
ตรงไปตรงไป
ตรงไปเนี่ยนะ
หักขวาหน่อยแล้วมาซ้ายหักขวาหน่อยแล้วมาซ้าย
หักขวาแล้วมาซ้ายเหรอ
หักขวาไงจะได้มีวงไง
เดี๋ยว
เอาเลย
กั้นหายใจกั้นหายใจก่อน
ใครกั้นน่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ฝนกั้นก่อน ผ่านแล้ว
ในที่สุดก็ผ่านนาทีตรงนี้ต่อไปจะมาไงเนี่ย
โอ้เดี๋ยวหายใจแป๊บนึงก่อนนะ
พี่เอกว่าตรงนี้ไม่ยากนะเพราะว่าแค่เลี้ยวๆอย่างเดียวเอง
โอ้โหไม่ยากที่ไหนดูนี่เส้นทางนิดเดียว
เฮ้
เดี๋ยว
ย
ยังไม่ได้ไปไหนเหรอ
ยังไม่ทันข้ามไปหล่นนะ
แป๊บนึงนี่หักเลยหักเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยนี่เลี้ยวเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวโอ้โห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 เลี้ยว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 
เออ เอาเฮ้ยผ่านมาได้ไง <laughs> ผ่านมาได้ไงอ่ะ
ผ่านมาแบบงงๆ
มาทีเดียวเลยด้วยนะ
พามาทีเดียวเลยเก่งมากเลยนะเนี่ย
โอ้ย
แล้วนั่นกระเด็นไปไหนแล้ว
เห็นพี่ฝนเดินหน้าถอยหลังเลยขยับให้
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะเส้นทางตรงนี้ดูท่าทางน่าจะอีกยาวไกลงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันทุกคนพี่ฝนขอหายใจก่อนก็แล้วกัน
ในที่สุดก็หายใจได้แล้วสินะพี่ฝน
ใช่แล้วหายใจได้สักทีงั้นเอาอย่างนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน <laughs> รักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
บุยบุย เราจะผ่านไปได้หรือเปล่าเนี่ย
ลองดูเลยพี่ฝน